คือตั้งแต่โตมาก็รู้สึกว่าใส่แว่นมาตลอด ร้านแว่นปกติมันไม่ได้ลงลึกกับ detail ขนาดนั้น แนะนำจริงๆ ร้าน Mattaya Vision Center พนักงานไม่ได้ดันของนะครับเขาเลือกของที่ดีที่สุดสำหรับเราแล้วนักทัศนมาตรที่เนี่ยเขาหาสิ่งที่เหมาะสมกับเราจริงๆ ไม่ได้มาเพื่อแค่ขายของ ไม่ได้มาเพื่อขายกรอบแว่นและขายเลนส์นะครับผมที่เป็นที่ที่เหมาะสมกับคนที่มองแว่นเป็นการลงทุนในชีวิตที่ดี มากกว่าแค่เป็น fashion item ธรรมดาครับ ผมชื่อริวนะครับ ชื่อจริงชื่อภาสินควรสถาพรนะครับผม ปัจจุบันเป็นผู้บริหารอยู่ที่บริษัทสถาพรมาร์เก็ตติ้งครับผมที่ขายยากันยุงไคยาลิครับผม ผมเนี่ยใส่แว่นมาตั้งแต่ป .2 นะครับ คือตั้งแต่โตมาก็รู้สึกว่าใส่แว่นมาตลอด สายตาผมมีความซับซ้อนหลายอย่าง สายตาไม่เท่ากัน แว่นที่มันไม่ตรงกับสายตาเรามันก็จะมึน พื้นมันก็จะนูน เราก็อาจจะกะระยะไม่ถูกไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเดินหรือการวิ่งหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยชีวิตประจำวันมันจะเพี้ยนๆไปหน่อยหนึ่งผมเป็นคนเล่นกีฬาตั้งแต่เด็กนะครับแต่ว่าก็ต้องใส่แว่นหนึ่งผมไปแข่งบาสมันมีช็อตที่ผมเนี่ยต้องแบบยิงเพื่อชนะจริงๆ ผมจำได้เลยว่าผมอยู่ข้างแป้นอะคะแนนแม่ง50-51 ลูกนี้ต้องลงให้ได้เพื่อจะชนะ ยิงปุ๊บแว่นหลุด มองไม่เห็นแป้นผมยิงไม่ลงกลายเป็นว่าทีมผมแพ้ ผมก็เลยตัดสินใจที่ว่าเราต้องเลือกแว่นที่มันดีละเลือกแว่นที่มันเหมาะกับเรา ถ้าวันนั้นเนี่ยผมเลือกที่จะมาตัดแว่นหรือว่าตัดเลนส์ที่นี่เนี่ยไอแมตช์นั้นผมอาจจะชนะไปก็ได้ การที่เราจะหาแว่นที่เหมาะกับเราจริงมันก็ต้องมาหาคนที่ทำแว่นเป็นจริงๆนะฮะ
คุณเรียวมาด้วยอาการแว่นตัวเดิมมันมีปัญหาในเรื่องของการมองเห็น เพราะว่ามองไกลรู้สึกว่าไม่ค่อยคมค่ะ หลังจากมาตรวจกับนักทัศนมาตรแล้วอะค่ะ ก็จะได้ดูในเรื่องของตัวสุขภาพตาไปด้วยนะ ด้านในค่ะ เดี๋ยวมันจะมีตัวบอลลูนให้มองนะ อันดับแรกจะให้ดูตัวเลนตาด้านในเพื่อประเมินว่าเรามีต้อกระจกแล้วหรือยัง ทีนี้ค่ะ ตัวเลนตาด้านในด้านขวาใสดีนะ ถัดมาจะดูในเรื่องของตัวสีแดงค่ะ ตัวนี้คือความหนากระจกตาตรงกลาง ก็เอาไว้ประเมินสำหรับบางท่านที่อยากจะผ่าตัดแก้ไขเลสิกหรือว่าผ่าตัดแก้ไขค่าสายตาอื่นๆ ถัดมาจะให้ดูตัวนี้ค่ะ ก็คือความโค้งของตัวกระจกตาดำดูว่ามีความเสี่ยงเป็นกระจกตาย้วย หรือว่าเป็นกระจกตาโป่งพองหรือเปล่า
ที่นี่ต่างเยอะเลยนะ ร้านแว่นปกติมันไม่ได้ลงลึกกับ detail ขนาดนั้น ผมมาตัดแว่นมาตั้งแต่เด็กนะ ผมก็ไปตั้งหลายร้านไม่ว่าจะเป็นร้าน chain ใหญ่หรือร้านที่มันแบบเล็ก ๆ ก็ตาม ว่าสิ่งที่ผมมองเห็นต่างคืออุปกรณ์ มันมีอุปกรณ์หลาย ๆ อย่างที่ผมรู้สึกว่าผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนี่เข้าไปแล้วก็เราอยู่ในโรงพยาบาลเขาตรวจได้อย่างลึกซึ้ง อย่างเช่นว่าความลึกของขอบตา ความลึกของแก้วตาอะไรเงี้ยผมไม่เคยรู้มาก่อนเลย ขนาดโรงพยาบาลเขายังไม่ทำให้เราเลยอะมันเป็นสิ่งที่ร้านแว่นธรรมดาคือแบบไม่มีวันเข้าถึงได้
โอเคค่ะ เดี๋ยวถือไม้นี้ให้ขวัญตานิดนึงค่ะ ถือแล้วก็บังเลนตาข้างซ้ายไว้นะ ถ้าตัวเลขไหนอ่านได้ อ่านได้เลย แต่ถ้ามันเดาไม่ได้หรือว่ามันเป็นจุด คุณริวอ่านข้ามได้เลยนะคะ
ได้
ตอนนี้แนวนอนหรือแนวตั้งชัดกว่ากัน
แนวตั้งชัดกว่านิดนึง
แนวตั้งชัดกว่านิดนึงอาหลับตาค่ะ ทีนี้เดี๋ยวจะให้เทียบนะ ดู2ตัวแรกเหมือนเดิม ระหว่างอันนี้ตัวที่1กับใส่ตัวนี้ให้ขวัญตานิดนึงค่ะโอเค
แต่ก็แบบรู้สึกใส่แล้วตึงหัว
ตึงเลยใช่ไหมคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปใส่ทั้ง2ตัวค่ะ เดินด้านนอกดูว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวลองเดินมองไกลๆ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามอะไรเงี้ยมองเห็นไหมคะ โอเคทีนี้ค่อยๆลืมตาค่ะ ถ้าเป็นตัวนี้เป็นไงบ้างคะ
ดีขึ้นครับ
ความเป็นฝ้าน้อยลงไหม
ชัดขึ้นใช่น้อยลง
ชัดขึ้น โอเค
พื้นก็ไม่ได้นูนเท่าที่คิด ผมว่ายังน่าจะปรับตัวง่ายอยู่
อืม
สิ่งหนึ่งที่ผมประทับใจที่นี่มากจริงๆคือว่าเจ้าหน้าที่ที่เป็นมืออาชีพที่เขาใส่ใจกับสิ่งที่เราต้องการจริง ๆ ไม่ได้เป็นแค่เซลล์ขายนะครับนักทัศนมาตรที่เนี่ยเขาหาสิ่งที่เหมาะสมกับเราจริงๆ ไม่ได้มาเพื่อแค่ขายของไม่ได้มาเพื่อขายกรอบแว่นขายเลนส์นะครับผมเขาหาสิ่งที่สมกับตาผมจริงๆเหมาะสมกับโครงสร้างของตาผมจริง ๆ คนเหล่านี้เขามีความเป็นมืออาชีพมากๆ กรอบไหนไม่สวยเขาก็ไม่เชียร์กรอบไหนไม่เหมาะกับผมเขาก็ไม่เชียร์สิ่งที่สำคัญคือผมได้สินค้ากลับไปที่มันเหมาะกับผมจริง ๆ
ถ้าเราเคยใส่ทรงที่ใหญ่มาก่อนแล้วเราไปเล็กอะจากประสบการณ์ของตา มันจะรำคาญไอตัวกรอบมากเพราะว่าเราจะเห็นเหมือนขอบมันอยู่ในแว่นอยู่ตลอดเวลา
อืมอืม อืม
ถ้าอยากให้มันดูแบบ matte matte โดยรวมก็จะ U14 ก็ได้ค่ะ ค่าสายตาของคุณริวอะ
อืม
มันสามารถเลือกได้2 choice
อืม
ก็คือจะเป็น choice ที่เป็นเลนส์สต็อกก็ได้ หรือว่าจะเป็น choice ที่เป็นเลนส์แลบก็ได้ ไม่ใช่ไม่ค่อยบีบหัวเท่าไหร่
อืมผมว่าเฟรมมันเล็กอ่ะ
มันเล็กไป หนูไปเช็คไซส์ให้
อืม
ขอบคุณครับ
แว่นเป็นสิ่งที่สำคัญเออไหนๆแว่นมันจะอยู่กับเราทุกวันทั้งวันอย่างเงี้ยตื่นมาก็ใส่ถอดแค่ตอนนอนอ่ะเราควรลงทุนกับมันดีๆแล้วก็หาที่ที่มันเหมาะที่ที่เขาตั้งใจทำแว่นที่มันเหมาะกับเราจริงๆนะครับก็ถ้าใครสนใจมาทำแว่นนะครับผมก็แนะนำจริงๆร้าน Mattaya Vision Center ที่นี่เป็นที่ที่เหมาะสมกับคนที่มองแว่นเป็นการลงทุนในชีวิตที่ดีมากกว่าแค่เป็น fashion item ธรรมดาครับนี่ผมอยู่ที่สาขาเมกาบางนา มาง่ายจอดรถง่ายนะครับ แต่ก็พัทยาเขาก็มีอยู่หลายสาขานะครับผม แนะนำว่ามาที่นี่ได้ service ที่ดีของที่ดี แล้วก็สิ่งที่เหมาะสำหรับคุณที่คุณต้องใช้ทุกวันจริงๆนะครับผม
อยากตัดแว่นตา progressive ต้อง Mattaya Vision Center Mattaya Vision Center.